มหาดไทยกับตำรวจต้องเป็นพระเอกเรื่องนี้ผู้ค้ายาเสพติดเขากลัวอะไรครับเขาไม่ได้กลัวว่าเขาต้องถูกจับเข้าคุกเดี๋ยวเขาก็ออกที่เขากลัวมากคือยึดทรัพย์หาเงินให้เยอะถูกยึดทรัพย์หมดสมัยปี 2546 ท่านทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีผมเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย3 เดือนนะฮะยึดทรัพย์ได้ 5-6 พันล้านมันก็เบาลงไปเยอะเพราะผู้ค้ารายใหญ่กลัวก็ไม่ทำและไล่ไปถึงหมู่บ้านตำรวจคือผู้ว่ากับผู้การเนี่ยต้องคุยกันเรื่องนี้ทุกอาทิตย์ผมเห็นใจที่ไม่ได้เห็นใจท่านสสเห็นใจชาวบ้านในวันนี้น้ำเมื่อน้ำลดแล้วต้องเอายาเสพติดลดให้ได้ตั้งเป้าเลยว่า6 เดือนต้องลดให้เกือบหมดครับชายแดนเรื่องเล็กถ้าภายในไม่เปิดโอกาสให้มันจะส่งที่ไหนนะเมื่อมันไม่มีคนไปรับ <laughs> ไม่ต้องตบมือไม่มีคนไปรับแล้วตำรวจมีโรงพักเท่าไหร่มหาดไทยกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่รู้เหรอเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านว่ามีการค้ายาเสพติดที่ไหนสมัยผมปลดกำนันผู้ใหญ่บ้านหลายคนเขาบอกปลดทำไมคุณขาดคุณสมบัติเขาบอกการสมบัติยังไงแข็งแรงอยู่ก็คุณตาบอดหูหนวกเนี่ยตาบอดไม่เห็นหรือเขาค้าขายข้างบ้านคุณหูหนวกไม่ได้ยินเหรอผมอยากให้ว่ามีการกำหนดเวลา KPI ว่า6 เดือนเนี่ยไม่ต้องให้สสในสภามาบ่นอีกนะเพราะเราได้ร่วมมือผมอยากให้ทุกภาคส่วนนะครับได้รู้จักเพราะมันทุกข์ของชาวบ้านวันนี้มันพอๆกับเศรษฐกิจนะครับเรื่องยาบ้าใครไม่มีลูกหลานติดก็ไม่รู้ติดแล้วมันเป็นทุกข์เท่ากับตกนรกทั้งเป็นนะครับ ผู้ว่าหลายคนนะครับทำงานดีแต่ไม่เอาเรื่องยาเสพติดผมก็มาเป็นผู้ตรวจท่านจะได้สบายหน่อยเอาคนที่เข้มแข็งเนี่ยไปอยู่ไปทำอย่าไปอ้างว่าจังหวัดใหญ่ทำไม่ได้นะจังหวัดใหญ่ต้องเข้มแข็งอย่าไป นั่งอยู่บนศาลากลางลงพื้นที่ฝากท่านด้วยนะครับ6 เดือนพวกเราทั้งหมดจะได้ไม่ต้องมานั่งบ่นแล้วนะครับแล้วรับรองได้ครับว่าประชาชนจะชื่นชมมากๆเลยนะครับอย่าไปกลัวนะคนค้ายาเสพติดที่มันจะตำหนิจะอะไรบางพวกนี้มันหลวงพ่อคูณพูดกับผมว่าพวกนี้มันทำลายเยาวชนมันทำลายชาติต้องพูดท่านตรงๆก็ด้วยความนับถือท่านท่านจากพวกเราท่านบอกต้องทำอย่างจริงจังนะผมเคยไปนมัสการท่านคำพูดของท่านก็มีความหมายมากนะครับว่าพวกค้ายาเสพติดนะมันฆ่าเยาวชนมันทำลายประเทศนะครับยิ่งกว่าทำลายป่าอีกครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าคงต้องร่วมมือผมอยากให้พวกเรารอปรบมือรัฐบาลใน6 เดือนข้างหน้านะครับครับขอบคุณมากครับ
อยู่สภานี้ก็มานานท่านก็เป็นตั้งแต่รองประธานถึงประธาน2 ครั้งผมไม่เคยเห็นประธานคนใดที่สะท้อนปัญหาเรื่องยาเสพติดเช่นท่านครับผมขอสดุดีและอยากให้คำพูดของท่านวันนี้ได้เป็นประกาศของรัฐสภาที่จะส่งไปหารัฐมนตรียาบ้ามีทุกที่ครับเมื่อกี้ปรบมือให้ไปแล้วนี่แหละสัญลักษณ์ของสภาฝ่ายนิติบัญญัติอยู่เย็นไม่ได้เมื่อร้อนก็ต้องร้อนด้วยจึงขออนุญาตให้สมาชิกแห่งนี้ปรบมือให้ท่านประธานสภาอีกครั้งหนึ่งครับผม